รัฐธรรมนูญไม่มีปัญหามากหรอก ร่างมาฉบับไหนก็ดีทั้งนั้น อยู่ที่คนทำให้ดี ตามที่ร่างมาไว้ทุกฉบับเถอะ จะเอาเป็นดีสมบูรณ์แบบเลย มันไม่มีหรอกในโลก มันเป็นกิเลสทั้งนั้น พ่อครู สมณะโพธิรักษ์ 14 กันยายน 2563